อะไรกันกระดกวัน เกิดศึกเกิดสงครามยามหน้าสิวหน้าขวานทำไปกระต่ายตื่นตูมไปได้
ผมฉันกลัว
หัดใช้สมองคิดไต่ตองซะบ้าง
ไม่เป็นครับพี่นาง ถ้าเราคิดจะหนี เราก็ต้องหนีกันไปเรื่อยๆ เราสู้กับมันสิเพคะจะไปกลัวทำไม
จะสู้ได้ยังไงอะถ้าหากว่าเธอเก่งจริงอะก็ไปสู้ต้านคนเดียวสิ
องค์หญิงพระเจ้าค่ะ เราจะอยู่ในเมืองหลวงนี้ไม่ได้ หากแม่นแม้นข้าศึกนั้นยกกองทัพมาด้านหลังเมือง องค์หญิงจะถูกข้าศึกศัตรูนั้นแทงเอาได้นะพระเจ้าค่ะ
ทำยังไงดีนะนางสนม
อันนี้เดี๋ยวไปคะ
อยู่ข้างในก็โดนแทง ใช่ อยู่ข้างนอกก็โดนแทง
กระหม่อมไม่ได้กลัว
หม่อมฉันคิดว่าเราออกไปมันแทงเดี๋ยวไปฆ่ามันดูเยอะดิโอ้โหเป็นความคิดที่ดีมากเลยค่ะ
หยุด หยุดทั้งคู่เลยไม่ได้เรื่อง ฟังพี่ดี อาริยันพร้อมด้วยทัศยุ
รับได้เก้าพระเจ้าค่ะ
ท่านทั้งสองคนจงเป็นทัพหน้า ส่วนเราขวัญชนกจะเป็นทัพหลวงออกปราบศึกชาวเขมรในครั้งนี้ โชคดีนะ
รับคำบัญชาพระเจ้าค่ะองค์หญิง
พี่นางผมจะไม่ไปแล้วนะ
ไปกับพี่
น้อมคำนับรับบัญชา เอ่ยไม่ช้าที
อะไรนะ
จะออกไปปราบเอ่ยพวกภัยลี เงยให้วอดวาย ท่านประยุ
ศึกสงครามในครั้งนี้เพื่อนต้องระวังตัวให้เป็นมากอย่าได้พลาดท่าเสียทีกับศัตรูเป็นเด็ดขาด
เอาละครับ เจ้าท่านประยุก็เหมือนกันระวังตัวให้ดี
ขอบใจเพื่อนมากอารยัน ราชครูระวังตัวด้วยนะ เออ ติดตามไป เออ ไม่ได้ช้า อารยันเอ่ยเป็นทัพนางเอ่ยฆ่าให้ตาย
สั่งทหารทุกคนยกกองทัพ
อย่าได้ไว้ชีวิตแม้แต่คนเดียวเลยเพื่อน
สำหรับท่านใดครับที่ทำลูกกุญแจรถฮอนด้าครับมอเตอร์ไซค์ครับ มีผู้เก็บได้